เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับภายในคลิปนี้เนาะก็จะมาพาลงด่าน Hero City Raid กันนะครับผมหรือว่าด่าน Raid My Hero นะครับผม ซึ่งสำหรับด่านนี้เนี่ยมอนส่วนใหญ่นะจะเป็นพวกตัวธาตุแดงนะครับผมก็แนะนำให้เอาพวกธาตุสีน้ำเงินที่มันชนะทางไปสู้นะครับ สำหรับ raid นี้เราจะพาลงในระดับ Challenger นะครับผมซึ่ง raid นี้น่าจะ drop เป็นหน้ากากสีแดงไว้ครับตัวเนาะ ซึ่งระดับ Challenger เนี่ยถ้าเราแบบลงผ่านแล้วอะแล้วไปลง Insight อีกทีหนึ่งปกติที่ได้สามก็จะได้เป็นสี่อันนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูทีมกันดีกว่าว่าเราใช้ทีมอะไรลงกันนะครับ ซึ่งทีมที่ใช้ลงก็จะเป็นหนวดขาวเป็น leader ครับกิลกาเมสไอจังเดนจิแล้วก็อูมุนะครับผม ซึ่งด่านเนี่ยเราต้องใช้ unit ที่มันมี category เป็น Honor and Integrity นะครับผม ซึ่งเนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่ได้ unit เราไม่มีอันนี้เราจะไม่สามารถใช้งานมันได้นะครับผมมันจะไม่ตีมอนนะครับ แล้วก็ สำหรับด่านนี้เนี่ยจะมีเป็นพวกตัวบินกับตัว ที่เราต้องใช้ element ตีนะครับ ก็อย่าลืมที่จะพกกันไปด้วยนะครับผมไปแล้วเจอกันในด่านเลยครับผมอ๋อโอเคนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในด่านแล้วเนาะซึ่งด่านก็จะดูแบบเออดูแบบแคบๆนิดนึงเนาะซึ่งจุดที่เราจะเล่นนะครับจะเป็นโค้งแรกจากประตูเลยนะครับผมก็อย่างแรกก็วางหนวดขาวไว้ตรงโค้งเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะวางเป็นตัวฟาร์มตังค์นะวางจริงๆวางตรงไหนก็ได้นะครับผมแต่ในคลิปตอนนี้ผมวางตรง แบบใกล้ๆหน่อยนะมันจะได้อัปเกรดง่ายๆเนาะซึ่งไปวางไปสองตัวก่อนเลย นะจะชิวๆบอกเลยว่าชิวๆ กด ready นะครับผมก็ปรับ speed เป็นคูณสองเนาะ ซึ่งผมสามารถปรับเป็นคูณสามได้นะแต่ว่าก็ปรับเป็นคูณสองก่อนเผื่อแบบมันเร็วไปเนาะ แล้วก็มาขั้นตอนแรกก็ผมก็จะแบบเน้นพวกตัวอัพตังก่อนนะแบบต้องเน้นตังก่อนนะจ้าเดี๋ยวมันจะ ไม่มีตังอัพตัวละครนะผมซึ่งการที่ผมเล่นถ้าเกิดผมเล่นคือผมจะเน้นอัพตังตลอดก่อนเนาะแบบมันจะได้ง่ายๆเวลาแบบเล่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็วางอัพตังตัวชิวๆไปนะครับผมก็หลังจากจะวางอัพตังแล้วก็อย่าลืมที่แบบว่าซื้ออาหารให้ unit กินนะครับมันก็ไม่จะแบบไม่มีแรงตีเอาเดี๋ยวบ้านเราจะแตกแบบบึ้มๆเลยนะครับผมต้องไปตั้งเล่นใหม่แบบงอมๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคพอเริ่ม phase สองเนี่ยมันจะมีพวกตัววิ่งเร็วมาเนาะซึ่ง ถ้าแบบเราแบบไม่กะระยะดีๆก็จะอาจจะแตกได้นะครับผมก็เลยแนะนำมาวางแบบพวกตัวตีแบบติด stun อย่างเช่นในคลิปนะครับผมเอาพวกกิลกาเมสมาเนาะซึ่งมันก็จะตีติด stun มอนบ้างทำให้แบบหนวดขาวพ่อใหญ่บิ๊กเบิ้มของเราเนี่ยสามารถตีมอนแบบตายได้นะครับไม่หลุดเลนไปข้างหลังนะจ๊ะ มันก็แบบชิวๆครับไม่มีอะไรมากนะ raid นี้ แล้วก็ตอนนี้ครับเป็น wave สามเนาะซึ่งแบบตัวแอร์เนี่ยมันก็เริ่มจะโผล่มาละ มันเริ่มทำให้เรารู้สึกหง่อมแล้วถ้าเราแบบไม่มีตัวตีแอร์นะครับผมบอกเลยว่าไอ้กิลกาเมสก็รับจบกันเลยทีเดียวนะผมรับจบเลยถึงจะ damage แบบ เบาไปนิดนึงเพราะว่าแพ้ธาตุนะจ๊ะ โอเคแล้วก็แบบอัพชิวๆแล้วอย่าลืมอัพกิลกาเมสด้วยนะจ๊ะของมันมันเลือดเยอะขึ้นเนาะแต่แบบหลุดมาทีนี่ก็ oh no oh my god กันเลยทีเดียว โอเคต่อมาผมก็วางไอจังนะครับ boost damage นะครับผม มันจะได้แบบมันตายแบบโอ้โหไม่ต้องกังวลนะจ๊ะพอเริ่ม wave สี่นะครับผมก็จะมีตัว element มาแล้วเนาะซึ่งตัว element เนี่ยต้องเป็นแบบพวก unit ที่สามารถตีติดสถานะพวกเลือดไหลติดไฟอะไรพวกนี้ได้ครับผมก็เลยเอาอูมุมาแทนนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถใช้ตัวละครอื่นได้นอกจากอูมุนะครับผมก็อย่างเช่นเป็นพวก เอ่อ เป็นมันเรียกว่าชื่ออะไรนะผมรู้ชื่อละอ๋อเป็นไอ้นี่ เป็นเอสคานอนะครับผมแต่ว่าเอสคานอเป็นธาตุเหลืองแล้วก็จะแพ้ธาตุสีแดงนิดนึงก็ต้องอัพ damage ตึงๆหน่อย นะจ๊ะแล้วก็หลังจากนี้ก็อัพพ่อใหญ่ยาวๆเลยนะครับผม ให้พ่อใหญ่ถ้าถ้าแบบว่าอัพจนแบบพ่อใหญ่แกสามารถตีแบบ เอ โอ อี ได้นะครับ แล้วก็ชิลละไม่มีอะไรมากครับผมชิลๆ แล้วก็นั่งซื้ออาหารวนไปนะครับผมพอจะไม่ซื้ออาหารเดี๋ยวแบบมอนจะไม่ตีไม่มีแรงตีแล้วก็จะนั่งกัน งอมๆนิสตาร์งอมๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ไปอัพพ่อใหญ่ยาวๆไปนะครับผม แล้วก็ จริงๆเราสามารถใช้ออไมเนี่ยมาเป็น leader แทนก็ได้นะมัน buff มันดีกว่านะครับผมแต่ในคลิปผมเอาเป็น หนวดขาวเนาะมันจะได้แบบเออชิวๆเผื่อใครเขาไม่มีออไมอย่างนี้นะจ๊ะ เลยหวานเจี๊ยบเลย สำหรับเอ่อตัวตีแอร์เนี่ยเราสามารถเอาเป็น มันชื่ออะไรนะฟูจิโทระแทนได้นะครับผม มาแทนกิลกาเมสได้เนาะอันนี้ผมเอากิลกาเมสมาแบบเผื่อมันสตรง stun มอนอะมันจะได้ชิวๆหน่อย นะจ๊ะซึ่งตอนนี้ก็พ่อใหญ่ก็ ตึงๆละแล้วก็อัพอูมุหน่อยนะครับผมเพราะว่าเนี่ย เหมือนที่ผมบอกไปคือ element มันจะตีไม่เข้าเนาะแบบพ่อใหญ่ตีไม่เข้าเลย ให้อูมุจัดการให้แล้วนี่ก็พ่อใหญ่ก็เต็มละ ตี เอ โอ อี คมๆยืนชิวรอบอสมาเลย นะจ๊ะ ก็สำหรับ raid นี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ หลังจากนี้ก็สามารถกดแบบพวกเอ่อ auto skip กดคูณสามอะไรไปก็ได้แล้วชิวๆนะครับผม แต่ว่าสำหรับเอ่อเริ่มเริ่มเริ่มเกมมาเนาะแบบตอนเริ่มมาเลยผมไม่แนะนำให้แบบว่า กด skip อะไรพวกนี้นะครับผมบางทีแบบว่าเออมันเร็วเกินจนเราแบบวางตัวไม่ทันแล้วมอนมันแบบวิ่งนู่นจะถึงบ้านแล้วนะครับก็จะแบบบ้านแตกบึ้มๆกันงอมๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ การกด skip เนี่ยมันทำให้เราแบบฟาร์มตังค์ได้ช้านะครับผมเพราะว่า แบบฟาร์มแบบไม่ไม่ไม่ได้มีเวลาฟาร์มเนาะมันแบบทำให้ได้ตังค์ช้านะให้ทำให้แบบว่าค่อยๆแบบคูณหนึ่งคูณสองไปนะจ๊ะ ไม่ควรกด auto skip เนาะ ซึ่งใน raid นี้ก็ชิวๆละแล้วก็ยืนชิวๆรอบอสเกิดงอมๆเลย นะจ๊ะ สำหรับ ถ้าใครแบบไม่มีพ่อหนวดขาวจริงๆก็อาจจะเอาแบบพวก เออเอาเอาไม้มาแทนก็ได้นะแต่ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำแนะนำเป็นหนวดขาวดีกว่าหนวดขาวมันจะ ชิวๆแบบในคลิปเลยแบบอัพ เอ โอ อี ได้ก็ วันเจี๊ยบวันเจี๊ยบเลยฮาฟูเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับผมก็ ใครอยากจะแบบเออพี่ครับสอนลง raid นั้น raid นี้หน่อยก็ ทิ้งลิงก์เออไม่ใช่ทิ้งลิงก์ <laughs> แนะนำกันใต้คอมเมนต์นะครับผมโอ้โหไลฟ์จนจนหลอนแล้วตอนนี้นะ ก็แบบว่าเออแนะนำกันได้นะครับผมหรือว่าแบบตัวนี้ก็ดีนะพี่ raid นั้นก็ดีนะ raid นี้ก็ได้ นะครับผมก็ชิวๆไปรอบอสมาแล้วเดินซื้ออาหารวนไปป้อนไปนู่นนี่ นะครับผม ตอนนี้บอสก็น่าจะใกล้มาแล้ว โอเคบอสมาแล้วดูเลือดมอสครับโอ้โหไหลแบบ ปุ๊บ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 โหรัวเลยรัวเหมือนเงินในบัญชีซะอีกโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับไปละจุ๊บๆ